ถ้าจะสอนนะคะ หรือจะให้น้องสงบตัวเองได้ดีก็สัมผัสตัวนะคะ สัมผัสตัวอ่ะร้องไปก่อนใจเย็นๆนะ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะ หรือว่าลูกอยากร้องลูกร้องเลยแม่รออยู่ตรงนี้นะคะ เราจะไม่ support อารมณ์กรี๊ดกราดโมโหร้ายนะคะ ถ้ากรี๊ดกราดโมโหร้ายแล้วแบบว่าเรามาแบบอู้มาแม่กอดนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยยังเราจะไม่ทำถึงขั้นนั้นนะคะ แต่จะไม่ได้ทิ้งไปไหนนะคะ เสียใจเหรอโอเค หนูร้องก่อน หนูใจเย็นแล้ว เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะคะ ใจเย็นแล้วเราค่อยคุยกัน คือว่า น้องยังกำกับตัวเองไม่ได้เนาะเราต้องการอะไรเราใช้คำศัพท์นั้นพูดเลยใจเย็นนะคะ ลูกใจเย็นแล้วเราคุยกันนะคะ ตอนนี้ลูกกำลังโกรธอยู่แม่รู้แม่รู้ลูกโกรธเนาะโกรธเรื่องอะไรเราก็ว่าไป ไม่ต้องยาวนะ ไม่ต้องยาวแบบ เราจะต้องแบบเป็น ผู้ประกอบโรคศิลปะ <laughs> เราต้องมีศิลป์นะเราต้องมีศิลป์ในเรื่องนี้นะคะอ๋อเสียใจเนาะร้องเลยไม่เป็นไรแม่อยู่เป็นเพื่อนแค่นี้นะคะ
เขาจะเริ่มโมโหร้ายเพราะว่าเขาเริ่มสื่อสารไม่ได้ อยากพูดอยากบอกแต่พูดไม่ได้นะคะ ฝึกง่ายๆ ฝึกสื่อสารด้วยภาษากายด้วยค่ะคุณแม่ แล้วฝึกการ สะท้อนอารมณ์ บอกให้รู้ว่าอารมณ์นี้คืออะไรนะคะ ความรู้สึกอะเราจะต้องดูให้ได้ว่าความรู้สึกก่อนที่ลูกจะแสดงปฏิกิริยาออกมา เขารู้สึกอะไรอยู่ รู้สึกโกรธ รู้สึกเสียใจ รู้สึกหิว รู้สึกเจ็บ หิวข้าวเหรอ ตายแล้วแม่ลืมเอาข้าวให้หนูใช่ไหมเนี่ย ข้าวหนูอยู่ไหนเนี่ยแม่มาช้า
คุณพ่อคุณแม่ปลอบโยนลูกเวลาลูกร้องไห้โวยวายไม่ได้ดังใจ เวลาที่เด็กร้องไห้โวยวายนะคะ เราจะไม่ทิ้งเขาไปเลยในกรณีที่ลูกพัฒนาการช้ายังไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเขารู้สึกแบบเขาเต็มที่แล้วเขาแบบเขาไม่ไหวแล้วนะคะเขายังต้องการความช่วยเหลืออยู่ ให้เราสะท้อนอารมณ์ลูกเนาะ โกรธใช่ไหมเสียใจเหรอ เสียใจแม่รู้นะ แม่รู้ว่าลูกเสียใจนะอ่ะโอเค ลูกร้องก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่อยู่เป็นเพื่อนนะคะ หรือว่าเป็นคนที่โกรธโมโหสมาธิสั้นอารมณ์รุนแรงนะคะ แต่ว่ารู้เรื่องแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูจะมา อธิบายเรื่องนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ แต่กรณีที่ว่า ยัง จดจ่อได้ไม่ดีนัก พัฒนาการยังไม่ดีนัก เขายังอาจจะต้องการให้เรากอดอยู่นะคะ เรื่องนี้
ถ้าลูกขว้างปาสิ่งของร้องโวยวายนะคะ
เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการหยุดพฤติกรรมนั้น การหยุดพฤติกรรมนั้นไม่ได้พูดแค่ปากอย่างเดียวนะคะ อย่าทำไม่ได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ การหยุดนะคะคือหยุดจริงๆ ทำร้าย ตัวเองทำร้ายข้าวของทำร้ายผู้อื่นนะคะ เราจะต้องหยุด พฤติกรรมนั้นจริงๆนะคะ กระชับตัวนะคะทำไม่ได้ ทำไม่ได้เพื่อนเจ็บ ห้ามทำนะคะ กระชับตัวอุ้มออกนะคะ ถ้าร้องก็คือต้องปล่อยร้องนะคะ กระชับตัวไว้นะคะ ร้องได้ลูกร้องไปเลย แม่จะอยู่เป็นเพื่อน แต่หนูตีเพื่อนไม่ได้ นะคะ เราจะไม่พูดเยอะเนาะเราจะพูดแค่พอเข้าใจภาษาสั้นๆ ง่ายๆ อย่าลืมภาษากายที่ชัดเจนนะคะ ถ้าน้องโวยวายนะคะ น้องโวยวายจะไปตีเพื่อนอีกนะคะ การที่เรากระชับตัวไว้เนี่ยจะเกิดประโยชน์ที่สุดนะคะ หรือ มันเป็นที่ชุมชนที่สาธารณะนะคะ ให้อุ้มออกมาจากตรงนั้นเลยนะคะ อันนี้คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ น้องจะได้รู้ว่า อ๋อ ถ้าเราไปทำแบบนี้น่ะ คุณแม่น่ะไม่ให้เราอยู่ต่อนะ ไม่ให้เราเล่นต่อนะนะคะ ถ้าสมมุติว่าเวลาน้องจะค่อยๆสงบตัวเองได้ เด็กบางคนใช้เวลาเป็นชั่วโมง 30 นาทีนะคะ พอสงบตัวเองได้นะคะ น้องหายแล้วหรอ หายโกรธ หายโมโหแล้วใช่ไหมนะคะ มาคุยกันแม่ มาเราทำอะไรนะคะ หนูทำอะไร หนูตีเพื่อนใช่ไหม เพื่อนเจ็บไหม ค่อยมาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะ